สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมพบกับพัตเตอร์เช่นเคยนะครับที่โชว์รูม SiamEnzoAutoCar ของเรานั่นเองรถสวยคัดสภาพคุณภาพเกรด A ต้องที่นี่เท่านั้นสำหรับวันนี้นะใครที่กำลังมองหา SUV 7 ที่นั่งราคาคุ้มค่าแถมมีโปรโมชั่นพิเศษมากมายพลาดไม่ได้เลยกับคลิปนี้นะเพราะว่าพัตเตอร์นำมาแล้วและที่สำคัญเป็นตัวท็อปสุดสีขาวมุกแบบนี้หายากมากๆนะครับกับ Mitsubishi Pajero Sport 2.5 GT Minor Change ปี 2015 ราคาปกติ 539,000 บาท เราไม่ขายเอาไปเลยราคาพิเศษ 499,000 บาทเท่านั้นผ่อนเริ่มต้นที่ 9,000 กว่าบาทที่สำคัญเรามีบริการรับประกันหลังการขายให้ท่านอีก 2 ปี 20,000 โล เรารับประกันเครื่องเกียร์กล่อง รวมถึงรถคันนี้ได้ผ่านการตรวจสภาพจาก inspector เว็บไซต์ One2Car เรียบร้อยแล้ว ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อตัวถังแน่นอน เดี๋ยวพัตเตอร์จะพาไปดูทีละจุดเลยว่าคันนี้มันสวยเนียนกริบขนาดไหน เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้ากันก่อน ไฟหน้าก็จะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้เลย รวมถึงกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าเดิมของเขานะก็จะเป็นลักษณะนี้ มีที่ฉีดไฟหน้าด้านล่างก็จะมีชุดแต่งของเขานะครับและที่สำคัญไฟตัดหมอกมีมาให้ด้วย ตัวท็อปสุดขับ 2 แบบนี้นะล้อแม็กเขาจะได้ล้อแม็กแบบนี้เลยนะเป็นล้อแม็กของมิตซูยางใหม่ดอกเต็มๆแบบนี้นะครับลูกค้าที่เอาไปเนี่ยใช้งานได้เลยกระจกมองข้างเขาก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้ ด้านข้างมีบันไดข้างมาให้ด้วยขึ้นลงสะดวกคิ้วกันศาสตร์ชุดแต่งต่างๆรวมถึง rack หลังคามีมาให้ครบส่วนของไฟท้ายของ Pajero ลักษณะนี้เลยแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ Pajero Sport อยู่ทางด้านซ้ายรวมถึงกล้องมองหลังเขามีมาให้เป็นของเดิมของศูนย์เลยเขาจะติดซ่อนไว้ด้านล่างมีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยกันถึง 4 จุดมีป้ายทับทิมมาให้ด้วยกาดด้านล่างเนี่ยเขาก็มีมาให้ด้วยเพิ่มความบึกบึนของตัวรถยางอะไหล่ของ Pajero เขาจะซ่อนไว้ด้านล่างแบบนี้เลยส่วนของด้านหลังที่เปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยอุปกรณ์ทุกอย่างเบาะทุกอย่างยังอยู่ในสภาพเดิมอุปกรณ์ที่มีมาให้จากศูนย์ก็ยังอยู่ครบส่วนของคนนั่งด้านหลังไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนเพราะว่ามีแอร์ราวแล้วนะครับก็จะมีทั้งตอนหน้าตอนกลางแล้วก็ตอนหลังไม่ต้องกลัวเลยว่าความเย็นจะมาไม่ถึงด้านนอกก็จะประมาณนี้และที่สำคัญคันนี้เป็นสีขาวมุกตอนออกห้างนี่เขาต้องเพิ่มเงินด้วยนะถ้าจำไม่ผิดจะประมาณ 20,000 บาทในตอนป้ายแดงนะวันนั้นอันนี้เรามาขายในราคาพิเศษเลย 499,000 บาทเดี๋ยวพาไปดูในภายในห้องโดยสารกันครับขึ้นรถกันมาแล้วตัวนี้นะจะเป็นเบาะหนังสีดำทั้งคันเลยที่สำคัญปี 15 แบบนี้เบาะคู่หน้าจะได้เบาะไฟฟ้ากันไปเลยพวงมาลัยยังอยู่ในสภาพเดิมมี cruise control มาให้เพิ่มเสียงลดเสียงทางพวงมาลัยได้เลยเป็น multifunction ไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือ paddle shift ของเขาตัวนี้ก็จะมี paddle shift มาให้ขนาดใหญ่ดูที่หน้าปัดอันนี้คือทีเด็ดของคันนี้เลยเลขไมล์เพียง 126,000 เท่านั้นเจ้าของเก่าใช้น้อยมากๆรักษาดีมากเลยดูที่คอนโซลหน้ากันบ้างคอนโซลหน้าเขาก็จะมีจอเดิมมาให้เลยเขายังไม่เปลี่ยนจอเลยนะหลายๆคนก็อาจจะไปใส่จอ Android เพิ่มก็ได้ส่วนของเกียร์กันบ้างเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้ลักษณะนี้อีกหนึ่งจุดเลยที่เราจะต้องดูเนี่ยก็คือตัวพลาสติกรองเกียร์ส่วนใหญ่เนี่ยที่เห็นหลายๆคันทั้งแตกทั้งหักผมคันนี้ยังอยู่ในสภาพเดิมคอนโซลต่างๆปุ่มปรับแอร์เครื่องเสียงวิทยุไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีชำรุดลูกค้าเอาไปไม่ต้องไปซ่อมไม่มีตำหนิเลยด้านหน้าก็สวยงามสะอาดเรียบร้อยดีเดี๋ยวพาไปดูตอนกลางกันครับส่วนของห้องโดยสารตอนกลางบอกเลยว่าขึ้นลงสะดวกไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุสามารถขึ้นได้และเบาะตอนกลางเขาก็จะสามารถปรับเอนได้แล้วแต่ว่าคนนั่งถนัดแบบไหนแอร์ราวเนี่ยที่พัตเตอร์บอกไปเขาก็จะอยู่บนเพดานแบบนี้เลยสามารถทำความเย็นได้ทั่วถึงทั้งคันแน่นอนวิธีการพับเบาะยังไงนี่ก็พับตามนี้เลยนะครับเราสามารถพับแบบนี้มาได้ถ้าใครอยากบรรจุของเราสามารถพับทั้งหมดแบบนี้ได้เลยตามภาพที่เราขึ้นทำให้เราสามารถจุของจุสัมภาระได้มากยิ่งขึ้นเดี๋ยวจะพาไปดูห้องเครื่องกันอีกทีนึงว่าสภาพเครื่องยนต์จะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูครับดูในส่วนของห้องเครื่องสวยงามมากๆนะเม็ดอาร์คสติกเกอร์ต่างๆเนี่ยยังอยู่ในสภาพเดิมอย่างที่พัตเตอร์บอกไปราคานี้คุณได้รถเเดิมๆแบบนี้และไมล์น้อยที่สุดในตลาดแน่นอน เดี๋ยวสรุปรายละเอียดราคากันหน้ารถกันอีกทีหนึงเป็นยังไงครับคุณผู้ชมคันนี้เนี่ยนางฟ้าจริงๆนะใครที่หา 7 ที่นั่งอยู่รถครอบครัวไม่ควรพลาดเลย ใครที่สนใจซื้อสดเรามีเล่มพร้อมโอนเลยหรือจัดไฟแนนซ์เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นทั่วประเทศอยากปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์เรื่องเอกสารติดต่อพัตเตอร์ตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย 094-645-9244 เรายินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านรวมถึงใครไม่สะดวกมารับรถเราก็ยังมีรถสไลด์นะส่งตรงถึงจังหวัดของลูกค้าเลยพัตเตอร์ฝากไปด้วยนะกับช่องทางการติดตามของเราไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook หรือว่า YouTube Channel นะ TikTok เราก็จะมีลงอัพคลิปวิดีโอใหม่ๆโปรโมชั่นใหม่ๆหรือรถคันใหม่ๆที่เรานำมานำเสนอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆโปรโมชั่นดีๆจากทาง SiamEnzoAutoCar ของเรานั่นเองผมสำหรับวันนี้พัตเตอร์ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านเลยขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ